นี่เลย ที่มาของน้ำพริกปลาทู <laughs> ของจิตาก็มาเลยค่ะ <laughs> นี่อันนี้เป็นน้ำพริกของพ่อบ้านนะคะไปเรื่อยๆค่ะโขลกไปจนได้ที่แล้วล่ะค่ะ โขลกโขลกโขลกวางค่ะทุกคน ตำน้ำพริกค่ะตำแจ่ว ตำป่นเห็ดบ้านเฮานี่แหละค่ะใส่ปลาทู นี่แหละค่ะ จิตตามันเป็นกลิ่นแมงดานะคะนี่แหละของชอบจิตตา นึกอยากกินค่ะ มันจะหึนมันจะหึน ตำแซ่บแล้วค่ะแซ่บแซ่บเพื่อนๆแซ่บแล้ว แซ่บค่ะแซ่บแล้ว เสร็จแล้วก็ตักใส่จานเลยนะคะ ใส่จานอันที่ใส่ปลาทูว่างั้นล่ะค่ะ ใส่จานเลย เรียบร้อยนะคะทุกคน เราก็จัด จัดเลยค่ะจัดละเอียดแล้วจิตาก็จะเอา ปลาทูกับเห็ดลงไปโขลกนะคะ ก็จะตำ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 ค่ะทุกคน เนี่ยผักไฮโซค่ะมีผักไฮโซนี่ค่ะผักอันนี้แหละค่ะจิตาเห็นบักเกียค่ะบักเกียสามเหรียญบ้านเฮานี่แหละค่ะ จิตาเคยกินตอนเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะไม่ใส่แต่น้ำปลาร้านะคะไม่ใส่น้ำปลาค่ะ มันจะเค็มค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะโขลกไปจนได้ที่แล้วล่ะค่ะ โขลกโขลกโขลกเห็นไหมคะทุกคนเบิ่งพริกอ่อนพริกเขียวจิตาชอบแบบนี้ค่ะ ตำใส่ ครกนะคะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ นี่เลยปลาทูกับเห็ดฟางที่พ่อบ้านย่างไว้ให้นะคะแบ่งไว้ให้คนละครึ่งค่ะทุกคน <laughs> ตำใครตำมันค่ะชอบใครชอบมัน ค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ครัวจิตานะคะครัวบ้านๆก็จะมาทำน้ำพริกนะคะน้ำพริกปลาทู ใส่เห็ดค่ะ นี่ ชิมเลยค่ะจิตาก็จะชิมดูว่ามันรสชาติใช้ได้ยัง ฟางค่ะทุกคน ตำน้ำพริกค่ะตำแจ่ว ตำป่นเห็ดบ้านเฮานี่แหละค่ะใส่ปลาทู นี่แหละค่ะ จิตา เนี่ยผักไฮโซค่ะมีผักไฮโซนี่ค่ะผักอันนี้แหละค่ะจิตาเห็นบักเกียค่ะบักเกียสามเหรียญบ้านเฮานี่แหละค่ะ จิตาเคยกินตอนเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ ชิมเลยค่ะจิตาก็จะชิมดูว่ามันรสชาติใช้ได้ยัง มันไม่ได้แล้วจิตาก็จะเทเลยค่ะทุกคนเทเลยเทไม่เยอะไม่ได้นะคะหยดไปนิดนึงค่ะนี่หยดไปนิดนึงแค่นี้ก็เท่ากับแมงดานะคะ เนี่ยผักไฮโซค่ะมีผักไฮโซนี่ค่ะผักอันนี้แหละค่ะจิตาเห็นบักเกียค่ะบักเกียสามเหรียญบ้านเฮานี่แหละค่ะ จิตาเคยกินตอนเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะไม่เข้ากันเลย เสียงเป็นตะกินมาค่ะทุกคน เสียงเป็นตะแซ่บคือหยังค่ะเสียงโคก <laughs> แต่เราโคกนี้ไปตำหมกหุ่งเนี่ยผักไฮโซค่ะ มีผักไฮโซนี่ค่ะ ผักอันนี้แหละค่ะกีตาเห็นบักเกียค่ะ บักเกียสามเหรียญบ้านเฮานี่แหละค่ะ กีตาเคยกินตอนเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะละเอียดแล้วจิตาก็จะเอา ปลาทูกับเห็ดลงไปโขลกนะคะ ก็จะตำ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 ค่ะทุกคน ละเอียดแล้วจิตาก็จะเอา ปลาทูกับเห็ดลงไปโขลกนะคะ ก็จะตำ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 ค่ะทุกคน คั่วไปก่อนเลย สุกแล้วก็จะตำแล้วนะคะทุกคนจิตาก็จะโขลกค่ะโขลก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 ตำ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  น่ากินเนี่ยผักไฮโซค่ะ มีผักไฮโซนี่ค่ะ ผักอันนี้แหละค่ะกีตาเห็นบักเกียค่ะ บักเกียสามเหรียญบ้านเฮานี่แหละค่ะ กีตาเคยกินตอนเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ บางค่ะทุกคน ตำน้ำพริกค่ะ ตำแจ่ว ตำป่นเห็ดบ้านเฮานี่แหละค่ะ ใส่ปลาทู นี่แหละค่ะ จิตตาก็ใส่แต่น้ำปลาร้านะคะ ไม่ใส่น้ำปลาค่ะ มันจะเค็ม ค่ะ ค่ะ นี่ ชิมเลยค่ะ จิตาก็จะชิมดูว่ามันรสชาติใช้ได้ยังหอมค่ะทุกคน ผักกาดหอมผักกาดแก้วนะคะ นี่แหละค่ะที่มาของการจะตำป่น <laughs> จิตตาเดินผ่านหน้าศาลนะคะ มันจะมีร้านผักกับเพื่อนๆจ้าค่ะ นี่ ชิมเลยค่ะ จิตาก็จะชิมดูว่ามันรสชาติใช้ได้ยังหอมค่ะทุกคน ผักกาดหอมผักกาดแก้วนะคะ นี่แหละค่ะที่มาของการจะตำป่น <laughs> จิตตาเดินผ่านหน้าศาลนะคะ มันจะมีร้านผักกับเพื่อนๆจ้าไทยตำมันค่ะ ชอบใครชอบมัน ค่ะ นี่ค่ะ ปลานะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย ปลาร้าต้มแล้วนะคะ จิตตาก็จะนี่เลย ที่มาของน้ำพริก ปลาทู <laughs> ของจิตตาก็มาเลยค่ะ นี่อันนี้เป็นน้ำพริกของพ่อบ้านนะคะร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย ปลาร้าต้มแล้วนะคะ จิตตาก็จะหอมค่ะทุกคน ผักกาดหอมผักกาดแก้วนะคะ นี่แหละค่ะที่มาของการจะตำป่น <laughs> จิตตาเดินผ่านหน้าศาลนะคะ มันจะมีร้านผักกับเพื่อนๆจ้าแซ่บแล้วค่ะแซ่บๆเพื่อนๆแซ่บแล้ว แซ่บแล้วแซ่บแล้ว จิตตาก็ตักใส่จานเลยนะคะ ใส่จานอันที่ใส่ไปทั่วหันละค่ะ ค่ะ นี่ ชิมเลยค่ะจิตาก็จะชิมดูว่ามันรสชาติใช้ได้ยังหอมค่ะทุกคน ผักกาดหอมผักกาดแก้วนะคะ นี่แหละค่ะที่มาของการจะตำป่น <laughs> จิตตาเดินผ่านหน้าศาลนะคะ มันจะมีร้านผักกับเพื่อนๆจ้าแมงดาสองตัวเลยค่ะทุกคน ใส่เยอะไม่ได้ค่ะมันสิหึ่น รู้เนาะหึ่นไปว่า <laughs> ใส่เยอะบ่ได้ค่ะ เอ้ย ตำ ป่นปลาทูใส่เห็ดฟาง กินแมงดานะคะ กินแมงดาเนี่ยผักก็จะมีผักกาดหอมมันเป็นกลิ่นแมงดานะคะ นี่แหละของชอบจิตตา นึกอยากกินค่ะ มันจะหึนมันจะหึน ตำนี่เลย ที่มาของน้ำพริก ปลาทู <laughs> ของจิตตาก็มาเลยค่ะ <laughs> นี่อันนี้เป็นน้ำพริกของพ่อบ้านนะคะเอ้ย ตำ ป่นปลาทูใส่เห็ดฟาง กินแมงดานะคะ กินแมงดาเนี่ยผักก็จะมีผักกาดหอม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวจิตตานะคะครัวบ้านๆก็จะมาทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาทู ใส่เห็ดไหมคะทุกคน เบิ่งพริกอ่อนพริกเขียวจิตตาชอบแบบนี้ค่ะ ตำใส่ ครกนะคะทุกคน <laughs> ละเอียดแล้วจิตตาก็จะเอา ปลาทูกับเห็ดลงไปโขลกนะคะ ก็จะตำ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 ค่ะทุกคน ฟางค่ะทุกคน ตำน้ำพริกค่ะตำแจ่ว ตำป่นเห็ดบ้านเฮานี่แหละค่ะ ใส่ปลาทู นี่แหละค่ะ จิตตาก็คั่วปลาทูก็เค็มนะคะ มีส่วนด้วย จิตตาก็เลยจะ ไม่ใส่น้ำปลาค่ะทุกคน นี่ทีเด็ดค่ะเพื่อนๆ มันจะหมดแล้วค่ะ หมดแล้วนะ นี่ค่ะ น้ำพริกเมืองร้อยเกินปะทะ รองท้องอีกค่ะ เอาไว้ตบท้าย มาเด้อค่ะ มาเด้อเพื่อนๆมากินน้ำกันค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ คั่วไปก่อนเลย สุกแล้วก็จะตำแล้วนะคะทุกคน จิตตาก็จะโขลกค่ะ โขลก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 ตำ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  น่ากินร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย ปลาร้าต้มแล้วนะคะ จิตตาก็จะใครตำมันค่ะ ชอบใครชอบมัน ค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย ที่มาของน้ำพริก ปลาทู <laughs> ของจิตตาก็มาเลยค่ะ <laughs> นี่อันนี้เป็นน้ำพริกของพ่อบ้านนะคะ ละเอียดแล้วจิตตาก็จะเอา ปลาทูกับเห็ดลงไปโขลกนะคะ ก็จะตำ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 ค่ะทุกคน หอมค่ะทุกคน ผักกาดหอมผักกาดแก้วนะคะ นี่แหละค่ะที่มาของการจะตำป่น <laughs> จิตตาเดินผ่านหน้าศาลนะคะ มันจะมีร้านผักกับเพื่อนๆจ้าแซ่บแล้วค่ะแซ่บๆเพื่อนๆแซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว จิตตาก็ตักใส่จานเลยนะคะ ใส่จานอันที่ใส่ไปทู่วังหันละค่ะ ก็เลย นี่จิตตาก็จะยกหม้อมาเป็นหม้อน้ำปลาร้านะคะ ทุกคนก็จะเสียงดัง <laughs> นี่ค่ะหม้อน้ำปลาโขลกให้ละเอียด ก็ไม่ต้องละเอียดมากหรอกค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้คุยปลานะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย ปลาร้าต้มแล้วนะคะ จิตตาก็จะนี่ค่ะ น้ำพริกเมืองร้อยเกินปะทะ มันไม่ได้แล้ว ตาก็จะเทเลยค่ะทุกคนเทเลย เทไม่เยอะไม่ได้นะคะ หยดไปนิดนึงค่ะ นี่หยดไปนิดนึง แค่นี้ก็เท่ากับแมงดานะคะ เอ้ย ตำ ป่นปลาทูใส่เห็ดฟาง กินแมงดานะคะ